ที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ในกรณีที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตนายชาดาไทยเศรษฐ์มีบันทึกที่มท 0100.7/324 ลงวันที่ 3 กันยายน 2567 เรียนปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไปเนื่องจากพิจารณาข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงว่าเมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาและศาลได้มีคำวินิจฉัยว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยที่จะต้องพิจารณาเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมของอดีตรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่เพื่อให้คำสั่งกรมที่ดินกลับมีผลข่าวที่สะพัดอยู่ในเวลานี้ความเป็นจริงนั้นเราได้พูดมาเป็นแรมเดือนแล้วว่าเนี่ยนะครับก่อนที่อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนายชาดาไทยเศรษฐ์จะพ้นวาระนั้นได้ลงนามนะครับไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไปเนื่องจากทั้งกฤษฎีกาและศาลมีวินิจฉัยให้ที่ดินเนี่ยนะครับธรณีสงฆ์เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยที่ต้องพิจารณาเพิกถอนคำวินิจฉัยเดิมคืออยู่ในฐานะของการเป็นธรณีสงฆ์ให้กลับมาเมื่ออดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนายชาดาไทยเศรษฐ์เซ็นสั่งให้ปลัดกระทรวงปฏิบัติตามที่กรมที่ดินเสนอคือเพิกถอนคำสั่งเดิมของอดีตรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยตามที่กฤษฎีกาวินิจฉัยเมื่อเพิกถอนคำสั่งแล้วกรมที่ดินต้องเพิกถอนการจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์ทุกรายที่ดินจะกลับไปเป็นของวัดวันนี้นะครับถ้าดูข่าวที่สำนักข่าวอิสราได้ลงเนี่ยนะครับคือคนที่จะทำหน้าที่ในการลงนามคือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับในส่วนหัวหน้ากลุ่มภารกิจซึ่งรับผิดชอบกรมที่ดินคือนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ต้องเป็นผู้ลงนามถ้าไม่ลงนามก็จะเข้าข่ายละเว้นตามมาตรา 157วันนี้ผมได้ฟังคำสัมภาษณ์เนี่ยนะครับว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่เซ็นแต่ยังไม่เซ็นข่าวก็สะพัดว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรท่านชี้แจงได้ว่านี่ครับกำลังเกษียณในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ และคิดอ่านจะไปสมัครเป็นกรรมการปปช.เท็จจริงหรือไม่ท่านชี้แจงได้ แต่ถ้าไม่ลงนามเนี่ย วุฒิสภาหน้าไหนไปโหวตให้นี่เกิดเรื่องเนี่ยผมจะบอกให้
ครับ
เพราะเนี่ยนะครับ ผมได้เคยอ่านไล่ประเด็นว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับยาวเหยียด ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ เป็นเนี่ยนะครับ ที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหารเนี่ย หรือว่าเป็น ที่ดินของอันพายจะเป็นสนามกอล์ฟหรือบ้านในปัจจุบันนี้ก็ตาม เรื่องราวเนี่ยครับเกิดเมื่อ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2512 นางเนื่อมชำนาญชาติศักดา ทำพินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมือง ยกที่ดิน โฉนดที่ดินเลขที่ 20 และ 1446 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ 920 ไร่ 1 งาน 51 ตารางวานี่แปลงแรก แปลงที่สอง 194 1 งาน 24 ไร่ รวมกันแล้วเนี่ยนะครับ ร่วมประมาณเนี่ยนะครับ900 กว่าไร่ ปรากฏว่า เรื่องราวนะครับจากปี 2512 ซึ่งที่ต้องเป็นธรณีสงฆ์ นะครับเพราะยกให้ วัดธรรมิการามวรวิหาร วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2533 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น โดยมีรัฐมนตรีช่วยสั่งไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดินตามมาตรา 84 ประมวลกฎหมายที่ดิน วันที่ 21 สิงหา 2533 มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในฐานะผู้จัดการมรดก จดทะเบียนโอนมรดกให้แก่มูลนิธิและมูลนิธิจดทะเบียนขายที่ดิน2แปลง แก่บริษัทอันพายเรียลเอสเตทจำกัด และบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ จำกัด ในราคา นะครับ142 ล้านบาท หลังจากนั้นอีก11 ปี วันที่9 กุมภาพันธ์ปี 2544 คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่ มีความเห็นว่าที่ดิน ตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ ต้องโอนที่ดิน มรดกตามพินัยกรรมให้แก่วัดเท่านั้น จะโอนให้แก่บุคคลอื่นนอกเหนือจากวัดไม่ได้ เห็นไหมครับ
ครับ
ทำสัญญาซื้อขาย 21 สิงหาคม 2533 เรื่องผ่านมา 11 ปี 9 กุมภาพันธ์ 2544 คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่ มีความเห็นว่าที่ดินตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ ต้องโอนที่ดินมรดกตามพินัยกรรมให้แก่วัดเท่านั้น จะโอนให้แก่บุคคลอื่นนอกเหนือจากวัดไม่ได้ วันที่ 20 ธันวาคม 2544 อธิบดีกรมที่ดินในขณะนั้นนายสมศักดิ์เอี่ยมไทยสงฆ์ ซึ่งเป็นรองอธิบดีทำหน้าที่แทน มีคำสั่งที่ 2308/2544 ลงวันที่ 20 ธันวาคม 2544 เพิกถอนรายการจดทะเบียนโอนมรดก รายการจดทะเบียนขาย รายการจดทะเบียนในลำดับต่อมาและเพิกถอนโฉนดที่ดิน แปลงแบ่งแยกทั้งหมด เนื่องจาก การจดทะเบียนไม่ชอบด้วยกฎหมาย เห็นไหมครับว่าจาก 9 กุมภาพันธ์ 2544 คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่ มีความเห็นว่าที่ต้องตกเป็นของที่ธรณีสงฆ์จะไปโอนให้กับบุคคลอื่นไม่ได้ นะครับ นอกเหนือจากวัดไม่ได้
ครับ
20 ธันวาคม 2544 อธิบดีกรมที่ดินเพิกถอน นะครับนิติกรรมทั้งปวง นะครับที่อยู่ในสนามกอล์ฟทั้งสองบริษัทนี้ 5 มกราคม 45 ผู้มีส่วนได้เสียยื่นอุทธรณ์ นะครับโดยอธิบดีที่ดินเห็นว่าอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้นจึงส่งเรื่องให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยวินิจฉัย จนกระทั่งเรื่องราวเนี่ยนะครับแล้วก็นำความเนี่ยครับเดือดร้อนกันมานะ13 มีนาคม 2545 ปลัดกระทรวงในขณะนั้นเห็นว่าคำอุทธรณ์ฟังขึ้นจึงเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีที่ดิน กลับไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่า หลังจากนั้นวันที่ 1 เมษายน 2545 สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา มีหนังสือถึงรัฐมนตรีมหาดไทย สรุปได้ว่าปลัดกระทรวงมหาดไทย มีความผิดทางวินัยที่ฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา ปลัดกระทรวงคนต่อมาอาจเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ไม่ชอบกฎหมายได้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ 8 สิงหาคม 2555 เห็นไหมครับ อีก 10 ปี สำนักงานปปช.ขอให้ปลัดกระทรวง เพิกถอนคำสั่งปลัดกระทรวงมหาดไทยเดิม ตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา ต่อมาเนี่ยครับเรื่องก็มาถึง สมัยเนี่ยนะครับ 27 พฤศจิกายน 2558 ถึงยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับมีคำสั่งสำนักนายกที่ 362/2558 แต่งตั้งคณะกรรมการยกร่างโอนกรรมสิทธิ์ที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหาร แล้วก็เรื่องเรียงมา จนกระทั่ง วันที่ 29 สิงหาคม 2560 ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำพิพากษา อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งผมเห็นใจเขานะครับ
ครับ
ได้วินิจฉัยอุทธรณ์โดยจงใจตีความ และใช้กฎหมายให้ผิดเพี้ยน ไปจากที่คณะกรรมการกฤษฎีกา ได้วินิจฉัย ให้ความเห็นไว้ และจงใจฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมติ คณะรัฐมนตรี เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตและมิชอบเป็นอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมาย 157 แห่งประมวลกฎหมายอาญา พิพากษา 2 ปีโดยไม่รอลงอาญา 28 ตุลาคมศาลอุทธรณ์พิพากษายืนปี 62 17 กุมภาพันธ์ ปี 63 ศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยฎีกาคดีถึงที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยนะครับวันที่ 18 มีนาคม ปี 63 กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งลับ นะครับที่ 684 2563 ลงวันที่ 18 มีนาคม 2563 ตั้งคณะทำงานกำหนดแนวทางในการเพิกถอนคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยกรณีที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิ การามวรวิหาร เรียงกันมาเนี่ยนะครับ จนกระทั่งเนี่ยนะครับมีคณะเนี่ยนะครับทำงานประชุมต่างกรรมต่างวาระ นะครับ 20 มีนา 63 30 มิถุนา 63 15 กันยา 63 เรียงกันมาเนี่ยครับยาวเหยียด จนกระทั่งเนี่ยนะครับ มาถึง ชาดาไทยเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในวันที่ 3 กันยายนปี 2567 ที่ได้ลงนามเนี่ยนะครับ สั่งให้ปลัดกระทรวงปฏิบัติตามที่กรมที่ดินเสนอคือการเพิกถอนคำสั่ง ที่อดีตปลัดกระทรวง มหาดไทยเนี่ยนะครับตามที่กฤษฎีกาวินิจฉัย และเมื่อเพิกถอนคำสั่งแล้วกรมที่ดินต้องเพิกถอน การจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์ทุกรายการ ที่ดินจะกลับไปเป็นของวัด ผู้ที่จะลงนามตามที่ผมบอก คือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนายชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจ ถ้าไม่เซ็นเนี่ยนะครับ เรื่องราวท่านก็เดือดร้อนนะพูดง่ายๆว่าจะต้องมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ความจริงเรื่องราวเนี่ยนะครับแต่ละขั้นตอนละเอียดยิบเนี่ยผมอ่านให้ฟังไปแค่เบื้องต้นนั้น
ครับ
เพื่อเห็นว่าเจตนาเดิม นะครับของนางเนื่อม ปี 2512 นั้น เป็นเจตนาเนี่ยนะครับของคนไทย คนพุทธ พนมมือเหนือหัวนะครับ ต้องการยกที่ 900 กว่าไร่ถวายแก่วัด ซึ่งคนไทยเนี่ยนะครับยุคโบราณ นะครับไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ บรรดาเนี่ยนะครับข้าราชการ เจ้าสัว ประชาชน เขาสร้างวัดกันเป็นส่วนใหญ่ แต่ละวัดก็มีประวัติความเป็นมาแตกต่างกัน การเอาที่ถวายวัดนะ แล้วมีคนไปแปลงเนี่ยนะครับไปขายทำสนามกอล์ฟ จริงอยู่เนี่ยนะครับ เจ้าของปัจจุบันนั้น ไปซื้อต่อมาอีกทอดหนึ่ง แต่ก็ย่อมที่จะรู้ดี เพราะนี่นะครับเรื่องนี้กฤษฎีกาวินิจฉัยและมีคำพิพากษา ของศาลตามลำดับ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเดิมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้ถือหุ้นไว้แม้ว่าจะโอนหุ้นไปแล้วก็ตาม แต่ว่าเนี่ยนะครับในระหว่างในการถือครองนั้น ก็เข้าข่าย นะครับว่าได้กระทำความผิดไปแล้วเนี่ย เรื่องนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่บอกว่าเนี่ยนะครับหาเหตุผลที่จะไม่เซ็นไม่ได้ แต่ปัญหาว่า คุณยังไม่เซ็น หนทางข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตามที่คนเขาได้ยินว่าจะไปเป็นกรรมการปปชนั้น คุณก็ต้องพิสูจน์ว่าคุณได้ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมา นอกจากปราบปรามก็ยังป้องกัน ที่ธรณีสงฆ์มีแปลงไหนบ้างในประเทศที่ขายได้ มีกรณีนี้กรณีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับทำหน้าที่ป้องกันปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนั้น ก็ที่วัด ที่ธรณีสงฆ์ นะครับเรื่องนี้นะครับตั้งแต่เดือนกันยายนปี67มาเนี่ย จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ยังไม่ลงนาม ทั้งที่เนี่ยครับอีกไม่กี่เดือนก็รอเกษียณอายุแล้วเนี่ย นะครับและจะกลายเป็นปัญหาในอนาคต เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ในส่วนรัฐมนตรีชาดาไทยเศรษฐ์ ก็ถือว่าทำหน้าที่ คือเขาสั่ง ถามว่าสั่งใช้อำนาจอะไร ก็ตามเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา และคำวินิจฉัยของศาล ชาดาไทยเศรษฐ์ไม่ลงนามไม่ได้ เพราะเนี่ยนะครับก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติตามมาตรา 157 แต่ผลสมบูรณ์ คือการลงนามของปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยรองปลัด หัวหน้ากลุ่มภารกิจ เวลาตั้งแต่ 3 กันยายน 2567 ปรากฏว่าหัวหน้ากลุ่มภารกิจ เราก็เพิ่งได้ยินเสียงในวันนี้ นะครับว่าหาเหตุผลที่ไม่เซ็นไม่ได้ แต่ยังไม่เซ็น เห็นไหม เรื่องนี้อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ บ้านเมืองนั้นขณะที่วัดยังไว้ใจไม่ได้ที่วัดไม่เว้น วันนี้มาเรื่องบ่อนคาสิโน มาเรื่องบ่อนการพนันออนไลน์ ถามว่าเราจะไว้ใจกันได้ไง เพราะฉะนั้นผมเองก็มีความวาดหวังกันว่า ในท่ามกลางที่ประเทศ ประชาชนยากลำบากเราจะมีความหวังไง ก็ที่วัดเนี่ย กฤษฎีกาวินิจฉัยแล้วศาลก็วินิจฉัยแล้ว ก็ยังไม่ได้การแสดงออกความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น บ้านเมืองเราจะอยู่กันแบบนี้ และนี่นะครับกำลังประโคมโหมข่าวเรื่องบอล อ้างว่าเล็กนิดเดียว 10% ก็เล็กนิดเดียวทำไมไม่ออก แต่ปากว่าตาขยิบต่อไง พอเนี่ยนะครับไปปราศัยเชียงรายว่าจะทำ บ่อนการพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย ทั้งที่มันเป็นของ option คู่กันมาตั้งแต่ต้น แต่พูดทีละตอน เป็นการพูดภายหลังหลังจากการเลือกตั้งไปแล้ว และรัฐนี่นะครับได้ประโยชน์เพียงแค่ขี้ประติ๋ว ไอ้ที่ไม่ใช่รัฐ ได้ประโยชน์อย่างมโหฬาร แต่คนไทยและประเทศไทยนั้น ชิบหายย่อยยับ และไม่รู้จะออกอย่างไร เพราะทำสัญญา30 ปีต่อครั้งละ10 ปี ยังไง ยังไม่เข็ดหลาบกับการทำสัญญากันแบบนี้ เพราะนี่นะครับลำพังคาสิโนอย่างเดียวมันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นตีเมืองขึ้นเลยนะครับทีนี้ก็มาจัดระเบียบการพนันออนไลน์และคนจะเป็นทาสคือคนไทย เยาวชนไทย นะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่ในชาติบ้านเมืองนี้ นะครับผมมีโอกาสพูดคุยกันหลายคน
ครับ
เขาก็รับไม่ได้กับเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
คือคุณจะสร้างชาติโดยการทำบ่อนคาสิโน ต้องการให้คนในชาติเป็นทาสการพนัน แล้วมาอ้างว่าสร้างชาติ ปัญหาก็คือว่า คุณไม่ได้รักชาติหรือรักคนในชาตินี้เลย เพราะนี่นะครับอย่างไรก็ตาม แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับพูดความหวังนู่น คอลเซ็นเตอร์นู่นข้าวปลา ทำแมวอะไรมั้ง เศรษฐกิจโตเท่านี้ตัวนี้นี่นี่ แต่มาเอาเรื่องเนี้ย
อืม
ไอ้นี่คือของจริงไอ้ที่เหลือนี่ครับโชว์ พอรู้ว่าคนเดือดร้อนนะ
อืม
วันนี้นายกยังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเลย
ครับ
นะ แล้วยังไง ปล่อยมาได้ยังไงบ้านเมืองกันแบบเนี้ย นี่ไม่นับลูกเรือไทยพม่าในข้ามหัวกันไม่นาน
อืม
นะครับปัญหาต่างๆประเดประดังลองไปดูนะครับร้านรวงร้านค้า เจ๊งกันระเนระนาดกันไปหมด เราเองก็มีความวาดหวังกันว่าเนี่ยนะครับ บ้านเมืองมันควรจะเดินกันไปยังที่ถูกต้อง แต่นี่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ พอเลิกบอลมีโรงฝิ่น โรงฝิ่นก็เลิก
ครับ
แล้ววันนี้ปรากฏว่า เห็นไหมครบวงจรเลยเอากลับมาแล้ว รัฐไหนล่ะครับที่จะสร้างชาติสร้างประชาชน ยังมีหน้าไปยกสิงคโปร์แต่ไม่ยอมยกประเทศที่ล้มเหลว และหลายหลายพื้นที่ ดูจีนดิครับ มาเก๊าเนี่ยนะครับที่โปรตุเกสเช่าเนี่ย แล้ววันนี้จีนเนี่ยนะครับเขาทยอยเลิกอยู่แล้ว Entertainment Complex ของเขาก็ไม่ใส่บ่อน แล้วทำไมเขาอยู่ได้ เพราะที่สำคัญที่สุดนั้น ประธานาธิบดีสีเนี่ยนะครับ คือปราบปรามเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจัง นักการเมืองชั่วข้าราชการทุจริต ก็คือต้องทำให้เสียชีวิตสถานเดียว แต่บ้านเมืองเรา นะครับดูเสมือนเรื่องนี้ดันยกสิงคโปร์ แต่ถามว่าเราเดินกันไปถึงนั่นหรือเปล่า ก็ตัวเองก็ยังต้องคดีทุจริต บางคนก็ยังต้องเรื่องเอาที่วัดอยู่เลยเนี่ย แล้ววันนี้มาทำบ่อน และเพื่อสร้างชาติหลักธรรมาภิบาล นะครับบางคนมาอธิบายนะ มันฟังกันไม่ได้ทั้งนั้นนะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ผมก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองนี้มีจริง แต่ละขบวนการเนี่ยครับเรื่องชั้น14เนี่ยถ้าชั้น14ไม่รอดบอลมันก็ไปไม่ได้ และผมดูเสียงรัฐมนตรีมหาดไทยนะ ว่าเสียงดังแล้วว่า นะครับจะปราบปราม เรื่องการพนันอย่างจริงจัง นะครับจะลงโทษสถานหนัก มันก็ได้เห็นเส้นทางแล้วว่านะครับร่องรอยมันเนี่ยคือรู้อารมณ์ผู้คน นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับเรื่องนี้อาจจะร้อนเร็ว นะครับแต่ว่าหลักใหญ่ นะครับคือทั้งสองเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่านี่นะครับ อยู่ใต้ดินออกมาบนดินดิ ก็ใต้ดินนะคุณปราบมันคุณไม่ปราบไหมคุณรู้เองแต่คุณไม่ปราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำว่าผลประโยชน์อื่นใดนั้น ที่ไม่ใช่ผลประโยชน์ชาติ วันนี้เราเห็นตัวละครต่างชาตินะครับผมก็พูดกันสะพัด ว่าใครเป็นใครนะครับแต่ว่าเอาละผมก็ฟังหูไว้หูแต่ว่าเอากันว่า สถานการณ์นี้มันเปราะบางในแต่ละเรื่อง นะครับคือหมายความว่าเรื่องบ่อนการพนันเนี่ย นะครับในระยะเวลาระหว่างอยู่ในมือกฤษฎีกาเนี่ย นะครับมันก็คงจะมีเวลาพอ นะครับกับการทำหน้าที่เพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่หยุดยั้งความเสียหายอันนี้ ในวันข้างหน้าเรานึกได้ มันก็สายไปเสียแล้ว เราไม่มีวันจะพาประเทศกลับคืนมาได้ นะครับแล้วก็ต้องเดินภาวะท่ามกลางอย่างนี้กันไป เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นแล้วว่าการฝากอนาคตกับคนที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชัน บ้านเมืองนั้น นะครับเป็นการฝากอนาคต นะครับที่ไม่ได้มีความหวัง และสิ่งที่ทำนั้น นะครับผมไม่เชื่อว่า ความรักชาติต้องกระทำอย่างนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่ทำหน้าที่เนี่ย ผมก็อยากจะเห็นว่า ท่านต้องการปล่อยบ้านเมืองที่เต็มไปด้วย นะครับคนเป็นทาสการพนันผ่านออนไลน์นะครับจะจำกัดอายุอะไรมันก็จำกัดไม่ได้แล้วแหละในทางปฏิบัตินะครับแรกข้าว 5,000 มันจะเข้าทำผีอะไรก็ใช้โทรศัพท์เข้าไป แต่ว่ามันจัดระบบ ประเทศไทยก็จะกลายเป็นประเทศเทา เราจะกลายเป็นประเทศแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ นะครับ ไม่ต้องไปถึงบริติชไอเวอร์จินแล้วไม่ต้องไปถึงเคแมนแล้วมาที่ไทยแลนด์นี่แหละ
ครับ
นะครับประเทศดีๆเนี่ยครับมันมาทำให้ชิบหายกันได้ยังไง แล้วคนไทยนะครับจะทนกับเรื่องพันอย่างนี้กันได้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามก็ขอฝากพี่น้องประชาชนกันไว้ด้วยว่า นะครับส่วนไหนที่เขาให้ลงนามท่านก็ช่วยลงนามไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมเชื่อว่า ถึงเวลาแล้วเนี่ยครับถ้าประเทศเรายังมีบุญเหลืออยู่บ้างนะครับได้จัดการเนี่ยนะครับเรื่องชั้น14ให้จบผมว่าเรื่องบอลก็จบ แต่ว่าถ้าไม่จบนั้น ก็เป็นหน้าที่ของคนไทยนั่นแหละว่าต้องถามใจตัวเองว่า เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเยาวชนตกเป็นทาสลักวิ่งชิงปล้นขายตนขายตัวติดยาขายยา นะครับหรือว่าจะสร้างประเทศให้ประชาชนที่มีคุณภาพอย่างเข้มแข็งที่ไม่ได้เป็นทาสการพนันแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ถามใจพี่น้องกันเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ ผมไม่เคยเจอคิดว่ารัฐบาลเนี่ยครับหน้าไหนจะกล้าทำพันอย่างนี้ นะครับถ้าอ่านเนี่ยนะครับ ศึกษาประวัติศาสตร์รัชกาลที่5นะครับวันนี้เนี่ยนะครับอย่าว่าแต่ทำคิดก็ไม่ควรที่จะกล้า นะครับทาสก็เลิกมาแล้วบ่อนการพนันก็เลิกกันมาแล้วนะครับวันนี้ นะครับ กล้าในสวนทำในสิ่งเหล่านี้ความเป็นจริงก็หลายเรื่องอยู่แล้วแต่ว่าเอากันว่า นะครับถึงอย่างไรก็ตาม วาระเรื่องบ่อน นะครับเรื่องบ่อนคาสิโนบ่อนการพนันออนไลน์นั่น นะครับเราคงจะได้เจอกันเร็วๆนี้ นะครับเรื่องผมเชื่อว่าแต่ละส่วนที่ผมดูการขยับแล้วนะครับ ผมว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ไปไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าไม่อยากประมาทอำนาจและเงินตราถ้าคนมีหน้าที่เรื่องนี้ก็จบข่าวอยู่ดี
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม
นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ